อ๋ออะไรอย่างเงี้ยโอเค เออ
หล่อที่สุด หล่อมาก
ดีมากครับดีมากโอเคเลยช็อตหนึ่งกดหน้านิดนึง
หล่อที่สุด
พี่เกมไปเดี๋ยวอย่างนี้นะโอเคมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยโอเค ช็อตหนึ่ง หนึ่งสองดีครับช็อตหนึ่งนะ กดหน้าหน่อย ลองไหลทิ้งเลยไหลทิ้งไหลทิ้ง อ่า ยังไง
ยังไง
เออประมาณนี้แหละมาดีครับ
หล่อ
หนึ่งสอง
วันนี้พี่เก่งจริง
ดีครับ
หล่อมากเลยอ่ะ
ดี เออดีจริงๆดึงหน้าเลยดึงหน้าเลยดึงหน้าเลย มาหนึ่งสอง ดีครับประมาณนี้ ยืนมานี้เลยประมาณนี้มาสุดท้ายแล้วมาหนึ่งสอง
โคตรตึงเลย เออ
โอเคหนึ่งสอง
แกอยู่ตรงนั้นแกอยู่เนี่ย
โอเคครับ พี่บังนะ
โอ้ย ไปแล้ว บ๊ายบาย ปิงเก่งมากเลยครับ
เขาจะไม่อยู่ด้วยกัน
แกอยากกรีดตอนฉันถ่ายแล้วดึงแขน
โกรธนะบอกไปโกรธนะ
ไม่ใช่กรีดอย่างเดียวดึงแขนกลับแล้วเพื่อนมาถ่ายอ่ะ
ทำไมได้กินน้ำคนเดียว ไม่กินไงน้องเขาไม่กินหรือเปล่า เราจะไปหรือยัง ไม่รู้นะหรือจะรอดูก่อน จะรอเขามาคู่เหรอเขาจะมาคู่ไหมอะ